เผยสเปค Samsung Galaxy Z Flip4 ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen1 Plus จอพับ 6.7 นิ้ว บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเผยมาแล้วครับว่าเร็วๆนี้ทาง Samsung จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นใหม่ อย่าง Samsung Z Flip4 ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Galaxy Z Flip4 ได้ปรากฏบนฐานข้อมูล ทดสอบประสิทธิภาพชิปเซตประมวลผล จึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนออกมาครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะใช้ชิปประมวลผลที่มี codename ว่า Taro โดยมาพร้อมกับความเร็วในการประมวลผลสูงสุดระดับ 3.19 กิกะเฮิรตซ์ให้แรมมาที่8 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 12 ส่วนสเปคอื่นของ Galaxy Z Flip4 ยังไม่มีการเผยออกมามากนักนะครับ แต่เคยมีข้อมูลว่าจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายกับ Galaxy Z Flip 3 คือมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.7 นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 1 Plus ให้แบตเตอรี่มาที่ 3,595 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 25 วัตต์ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ